มันอยู่ไม่ไกลกันเลยนะนี่อันเก่าอยู่ตรงนู้นเห็นไหม เฮ้ย เช้าที่สดใสกับหวานใจที่สดสวยแล้วไอ้พวกนั้นมันเป็นอะไรกันอะ ไฟมันไหม้นะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับรายการเอ้ยติดอยู่กับรายการเดินกับดนนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft ใน map Hero Dungeon Hero อีกแล้วนะวันนี้ก็เป็นซีซั่นสองของเรานะโหดีใจมากเลยนะที่ยังได้กลับมานึกว่าจะไม่ได้ทำแล้ว เพราะว่ามี เสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีนะเออถึงจะคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ก็ตามที และที่สำคัญคือคอมเมนต์นั้นก็คือชื่อนกของเรานั่นเองนะครับนะเจ้านกไพลอตมีชื่อแล้วนะก็คือเจ้าเอ่อ จุกรูนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะ หาเอ่อ ป้ายชื่อภาษามันก่อน เราจะเปลี่ยนชื่อมันนะเป็นน้องจุกรูเอ้ยเหล็กเราอยู่นี่หมดแล้วเนี่ยฮะ เป็นน้อง จุกรูนะครับจุก กรู เออจุกรู เย้ได้ชื่อมันมาแล้วนะนี่ เราใส่ให้เลยนะ ก็จะเป็นน้องจุกกรูนั่นเองนะนี่ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะไปที่ไหนกันเอ่ยเดี๋ยวดู quest ซิ นะรู้สึกว่า quest เนี่ยจะให้เราไปลุยที่ ที่ใหม่นะ มีป่าสน พวกเอ่อ Bad Oak เอ่อ อะไรไปน่าจะเป็นชั้นใต้ดินนะสองอันนี้ ส่วนอันเนี้ยก็คือเอ่อ swamp ก็คือ บ่อน้ำนั่นเองนะตอนนี้เราก็คิดว่าผมว่าน่าจะไป ที่ที่ใกล้สุดก่อนนะ ดูก่อนสิแต่ว่าเราไป Badlands ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าดูเหมือนจะง่ายที่สุด โอเคเดี๋ยว เราจะดูกันเลยว่า Badlands มันโว้ว แล้วนี้ล่ะ หาป่าต้นสน Badlands นี่คือเป็นของพวกนี้นะ เหมือนเราจะเคยเจอ Badlands อันนี้ไปแล้วนะ แต่เรายังไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยจำได้นะว่ามีเอ่อ เราได้เคยเจอนี้ไปแล้วนะ ตอน part part แรกๆเลยที่เราเดินทางไปไปซากซากโบราณนั่นเองงั้นเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเหมือนจะใกล้ที่สุดแล้ว โอเค let's go baby อ๋อเราจะไปตรงที่มันอยู่ไกลที่สุดนะ เออแล้วไกลสุดมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่แล้วกัน unnamed ไม่มีชื่อนะ เราอยู่ใกล้มากนะเดินไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้วนะโอเคทุกคนค่อยๆเดินนะ เดี๋ยวร่วงนี่เราเดี๋ยวเราเจอแล้วเนี่ยเห็นปะ โอ้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะทุกคนมาให้เราหาเอ่อ Evil Codex นะ ก็คือคัมภีร์ต้องสาปนั่นเองนะคัมภีร์ปีศาจนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปหาคัมภีร์ปีศาจกันนะทุกคน ข้างบนก็ มีกล่องนะ เจอยังยังไม่เจอ ข้างบนนี้มีอะไรอีก ก็มีของที่เราเคยทิ้งไปแล้วนะ มันดูเหมือนจะไม่มี ของของเรานะ แต่ว่าข้างหน้านี้ผมอาจจะยังเช็คไม่หมดนะ ต้องลองไปดูก่อน นี่ผมเคลียร์คนไปเยอะมากนะ Archer ฝั่งนี้มีอะไรปะไม่มี มีอะไรไหมไม่มีอะไรไหม เฮ้ยปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มี อ๋อมีสองตัวด้วย เอาอยู่ใกล้ทะเลก็เลยมีปูหรอไป โอ้โห โอ้โห ร่วงลงมาจาก ข้างบนนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยอืมอุ้ย โหมันก็แรงเหมือนกันนะทุกคนเหรอ โหเอาเราเกือบตายเลยอะแรงมากแต่เรามัน one shot มันนะทีเดียวเลยร่วง เอ๊ะหรือว่าของชิ้นนี้เนี่ยเราเคยเจอที่บ้านแล้วนะ น็อต อ๋อมันอยู่ในโบสถ์แล้วก็ไม่ใช่ว่า โบสถ์ทุกอันจะมีอันนี้ โอ้โห ก็ให้หาไปสิโอเคเราต้องไปหาอีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่อันนี้ทุกคน นี่นี่เราเจออีกที่หนึ่งนะทุกคนมันอยู่ไม่ไกลกันเลยนะนี่อันเก่าอยู่ตรงนู้นเห็นไหม ผมว่าผมน่าจะไม่เห็น creeper นะ <laughs> ดูป้อมนี้ดูทรงจะมีแววนะไปลุยกันเลยนะทุกคนเอ้ยโอ้โหโดดยิงเลยเหรอ โดดยิงบ้างดิ อยู่ไหนอะ อี เรียบร้อยโอ้โหเราต้องรอบรอบเข้าไปทุกคนผมพยายามจะทำให้ไม่ไม่ไม่แตกตื่นมากที่สุดนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราทำมันแตกตื่นเกินไป มันจะกรูนเข้ามาแล้วเราไม่มีทางสู้ได้แน่นอน มาดิ มาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดิ อุ้ย อืม มาดิมาดิ อือ อือ อุ้ยยิงยิงโอ้โหเจออีกแล้ว โอ้ อันนี้เราอย่าทำให้ฝูงไก่แตกตื่นนะทุกคน ตื่นทีนี่น่าจะสนุกเลย เอ่อ เฮ้ยมาแล้ว อื้อ หายเลยทีเดียวถือว่าใหญ่สุดน่าจะอยู่สองมุมนี้นะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินทางไป นี่ยิงโดนขาก็เลื่อนรถเหมือนกัน นี่เรียบร้อยครับ อื้อ มี damage เสริม ขอขึ้นไปข้างบนก่อน อื้อเรียบร้อย อื้อมาดิ อื้อ นี่นี่ นี่โดน stun โดน stun นี่โอ้โหเรามีตี stun นะอ่ะอัศวินอีกแล้ว อุ้ยโอ้โห one shot เออเฮ้ยพวกอัศวินน่ากลัวมากเลยทุกคน เฮ้ย อืม อืม เฮ้ย เออ เฮ้ย ไอของมันอยู่ตรงไหนวะ โบสถ์นั่นไงทุกคนโบสถ์ ใช่ไหมมันบอกว่า ไม่ใช่ว่าทุกที่อันเนี้ยมันทุกป้อมปราการจะมี แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ในโบสถ์ทุกคนนั่นน่ะมันโบสถ์ชัดๆนะ เดี๋ยวเราจะไปที่โบสถ์กันทุกคน คือ ไปครับ ไม่สนไม่สนโอเคครับเราอยู่บนไว้นะ อึ๊บอึ๊บ ไอพวกนี้มันเป็นปลาซิวปลาสร้อยนะอย่าไปสนใจมัน คนเราขึ้นมา บนโบสถ์เรียบร้อยแล้วทุกคน ปึ๊บ เอ้ยเหมือนจะไม่มีนะ Quick Charge เออได้ใช้เปล่าวะไม่รู้ แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี ได้ใช้ชัวร์นะ late game เคปเราทิ้งทิ้งเอ้ยเก็บของกัน นี่เก็บให้หมดเก็บให้หมดเราไม่ใช้นะ โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันทุกคน มีกล่องไหมอุ้ยเจอแล้ว คน โอ้ยอยู่นี่นี่เอง มาเลย ต่อไปเป็นรองเท้าโอ้อยากได้พอดีเลย อี เอ็กซ์ พี เฮ้ยเราที่สายอะไรไม่เคยเห็นเลยอะ Warrior เฮ้ย Warrior เหรอเอาลองเอามาใช้ดูทุกคน นี่อะไรรีเวนฮอล โอ้ อะไรอะ Bad Omen หนึ่งชั่วโมงอ้าวกูกลับบ้านไม่ได้เลยอ่ะ ต้องกินนมวัวล้างบัฟเปล่า แล้วเราก็ต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ทุกคน คำถามคือ how ไปยังไง โอ้ย เราต้องเข้าตามต่อออกตามประตูทุกคนเข้ามาทางไหนเราก็กลับทางนั้นนั่นเป็นตัวอะไรมันคำรามเสียงดังมากอยู่ในโบสถ์ คุณได้ยินไหม เฮ้ย แล้วติด Bad Omen เฉยเลยอ่ะ เฮ้ยอะไร Sharpness เราติด Bad Omen นะทุกคน ผมว่ายังทำอะไรไม่ได้เยอะ โอ้ยมันนี่ไงทุกคนมันอยู่ตรงนี้ไอตัวนี้ โดนฉันยิงแน่ นะอืม อืม เอา easy ทุกคนผมบอกเลย หนูผมนี่โคตรจะถึก อืม อุ้ยเอาโหมีคนมาช่วย เอายิงไป อืม เรียบ เดี๋ยวเราไปทางไหนออกทางนั้นนะทุกคน เออ เหมือนจะต้อง ขึ้นไปบนบ้านหลังนี้ ฮึบอุ้ยอุ้ยโอ้ยไปถึงไปถึง มาแล้ววิ่ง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 ทุกคนโอ้โอ้โอ้ เยอะมากโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ แต่ว่าเราก็ได้ของมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับที่นี่ก็ไม่มีโครงการอะไรเดี๋ยวเรานอนดีกว่า ไปละไม่อยู่แล้ว <laughs> เฮ้ยเอา omen bad omen เราหายแล้วทุกคนโอ้ดีเลย ดีเลยดีเลยดีเลยนะ แล้วก็อุ้ย เอ้ เดี๋ยวต่อไปเราจะต้องไปไหนกันเอ่ยโอ้มี creeper ด้วยเอาเอาไปเม็ดหนึ่งเออ เอาไปไหนกันมาดูกันทุกคนปึ๊บ Bad Omen นะได้อะไรมา อ๋อเลือกได้อะของกินนะไม่อยากได้เท่าไหร่ ต่อไปจะเป็นสถานที่นี้นะ ยังไม่เจอเลยแล้วก็อันนี้เหมือนเราจะเคยเจอแล้วที่ทะเลทรายนะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะอยู่ข้างบนนี้นะ นี่ตรงนี้ทุกคนแถวๆนี้แหละ นี่นี่น่าจะอยู่แถวๆนี้ อ่ะเราเคยผ่านมาแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกัน ใน part หน้านี่เองโอ้ยโอ้ part นี้ก็ น่าได้ของมาแล้วก็ทำการ เอ่อ เก็บของเลยนี่ นะเหลือของอีกสองชิ้นแล้ว spoil ให้ดูมันคืออะไร เป็นเอ่อ ลูกบอลแห่งความเอ่อย้อนแย้งสับสนเหรอแล้วก็จะมี คลิกคลิกเล็ตนะคลิกเล็ต ก็คือที่มัดมือชกอะไรไม่รู้นะ <laughs> โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว part หน้านี่จะไปเจออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะแล้วไว้เจอกันวันใหม่นะครับนะ บ๊ายบายน้องๆขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อย sub นะแล้วก็หนึ่งแสนวิวนะเออก็เติบโตไปพร้อมกันนะทุกคนบ๊ายบาย let's go baby.